เออสำหรับพูลวิลล่านะคะ ที่ต้องการเบียร์สิงห์แบบนี้นะคะ เราก็จะมีเบียร์สิงห์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยพร้อมกับชีสบุฟเฟ่ต์ค่ะ วันนี้ก็มาติดตั้งของบริษัทเบียร์สิงห์นะคะ น้องก็จะมาติดตั้งให้แบบนี้เลยลูกค้าก็รับประทานเลย ดื่มได้เลยทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บอุปกรณ์กันตอนเช้าค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะเข้าไปติดตั้งให้ อันนี้เริ่มมาติดตั้ง เริ่มติดตั้งเบียร์สดค่ะ ให้กับ อ่ะ นี่นะคะ Double Fun สิงห์ค่ะ อันนี้ประมาณเอ่อสามสิบลิตรเนาะประมาณสามสิบลิตรนะที่ลูกค้าถามนะคะ จะได้ประมาณสามสิบเหยือกค่ะนี่มีอุปกรณ์เสริมให้ลูกค้านะคะ แต่แก้วนี่ไม่เป็นไรแต่เหยือกนี่ลูกค้าต้องเอ่อตอนส่งคืนนะคะ ลูกค้าต้องเก็บกลับให้ครบนะ